สวัสดีครับ อยู่กับวิถีเกษตรโคนมันนะครับ วันนี้พามาดู ฟาร์มโคนมของวัยรุ่นนะครับ วัยรุ่นสร้างตัว เพิ่งอายุได้ประมาณ27-28เองครับ ทำฟาร์มโคนม อันนี้กำลังทำอาหาร TMR อยู่นะ นี่หญ้าเนเปีย
เทครับเท
อันนี้เป็นเครื่องผสม TMR ใส่หญ้าเนเปียมั้ย
แม่นครับ
หญ้าเนเปียโค กากมันฟาง
เฮ้ยง้อกินยามานี่นะ ได้เก่งเลย
จนกว่ามันสิเข้ากันแม่นบ่
แม่นอยู่ ข้าวเดียว ผมมีเลย <laughs> มีผมผู้เดียวเอง
ต้องของ วัยรุ่นยุคใหม่ครับนี่ละ
อยากไปเบาๆ
ได้นะขาด
ไปซื้อมาไหมมึงไง
ต้องรับผิดชอบด้วยครับเด้อต้อง เงินเดือน
500 หักเงิน
เงินเดือนนี่ก็คือหักแล้ว
หักแล้ว
หักแล้วเพราะว่าเฮ็ดเขา
แรงกระแตก
เอาหักยังวะ
ของเสียหาย
โอ้ของผม
เฮ้ย หักแล้ว บ่เหลือหยังเลยมึง
เงินเดือนให้หลายบ่ล่ะสิหักของผมว่าจั่งซั้นติ
มือละ20 บาท
<laughs>
เอาอย่างไรเล็กหน่อยไปเงี้ยหมด สวนผมอยู่ ตั้งแต่เลี้ยวอยู่ตรงทางเลย